แต่สุดท้ายนะคะ หนูได้ข้อคิดมาอย่างหนึ่งว่า สุดท้ายเราไม่ว่าเราจะได้รับกำลังใจแบบมากมายจากคนที่เรารักแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจที่เราให้ตัวเอง เราบอกตัวเองว่าเราจะก้าวต่อไปไหวมันทุกอย่างมันจะไปได้ค่ะ
เอาฮานี่ฮานี่ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 เด้อไทยเด้อเด้อไทยเด้อเด้อไทยเด้อเด้อเด้อ
ก็เต็มที่นะครับ เต็มที่มากๆกับการทุ่มเทแล้วก็บ่ว่าจะเป็นทุ่มทุนสร้าง เพราะว่าถามว่าหัวหน้านกทำบ้าอะไร
<laughs>
หัวหน้านกทำมาให้ใครจะมีคนมาดูไหมนะครับ เราไม่ได้โฟกัสว่าต้องมีคนมาดูเท่านั้นนะครับ ที่เราทำไว้เราทำเพื่ออนาคต เพื่อมือหนึ่งได้จัด meeting เพื่อมือหนึ่งได้พี่น้องพี่พี่แม่แม่มาหาเป็นร้อยคนนะครับ
ครับ
คือมันรองรับได้จริง ๆ ก็คือวันเปิดสตูดิโอนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ แฟนๆทุกๆพื้นที่ไม่ได้เสียบัตรสำหรับคนที่มาดูหน้างาน ถือว่าเป็นการมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ
ค่ะ
กับการแบบที่ทำงานใหม่ของน้องๆนะครับ ในรูปแบบของ stream ไลฟ์สดนะครับก็สามารถที่จะมาให้กำลังใจได้ผู้ใดอยู่ใกล้หนองหานอุดร กู่แก้วนะครับ ก็สามารถมาให้กำลังใจได้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
วันที่สิบห้าสิบหกนะครับมาทั้งสองวันเลย
สิบห้าสิบหกค่ะ
มาเมื่อไรก็มาได้เหมือนพี่น้อง ผมเชื่อว่าที่นั่งบ่เต็ม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นอกจากว่าอ่าสิใช้หนัง เป็น home theater ได้เลยนี่ เดี๋ยวอ้ายเก็บเงินซื้อจอหนังนี่ ดึงสลิงเป็นจอหนังขึ้นเท่าหนังเบื้องหนังเป็นเรื่องเป็นเรื่องได้แบบเก๋ๆเลยมืดๆ
เออ อืม
เฮ็ดไปพี่น้องครับบ่แม่นว่าบ่อึดเงินดิครับ มักเฮ็ดไว้เพื่อมือข้างหน้าอีหลีพี่น้อง เพราะว่าเผื่อมันจำเป็นที่ต้องเป็นแบบนี้จริง ๆ เราจะไม่ได้เหนื่อยแล้ว
ครับ
เราเหนื่อยแค่ตอนนี้
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของวงใหญ่แล้ว
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งรถว่ามาหอนก็มีหม่องจอดรถ จอดรถจอดล่าครัวก็มีแนวอยู่แนวกิน
อืม
เราจัดเซตมาได้เลยนะครับ แฟนคลับของใครอยากจัด meeting ก็สามารถเช่าสตูได้เลย
ค่ะ
แอร์ก็เย็นครับ เย็นฉ่ำเลยครับ